สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้กับป้าเฒ่ากับมาเว้าภูไทต่อเนาะป้าเฒ่ามี เอฟ ซี ถามว่าเฮ็ดงานในศิริราชเงินเดือนหลายอยู่บ่ว่าซั่น เอาว่าก็ว่าตามตรงเนาะถ้าเป็นพวกหมอพวกพยาบาลหรือเภสัชหรือสหวิชาชีพเพิ่นที่ว่าเฉพาะทางพวกรังสีเทคนิคเทคนิคการแพทย์นี่หลายได้เงินหลายนะเพราะว่าเขาอัพให้อยู่แล้ว มันเป็นเฉพาะทางเนาะเป็นอาชีพที่หายากว่าซั่นเถาะ อืม ตอนนี้เฮ็ดพี่เหลือเนาะว่าซั่นอยู่ในศิริราชนะว่าซั่น เฮ็ดพี่เหลือบ่อัน อันเฮ็ดงานหยังเป็นหมอหรือเป็นพยาบาลว่าซั่น อันบางที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าเนาะเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลก็เว้าหมอหมด หมอหมด ไปไสมาก็ว่าหมอหมอว่าซั่นผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะผู้เฒ่าเพิ่นเว้านะ ป้าว่าโอ๊ยบ่แม่นหมออย่าเอิ้นหมอละอายว่าบ่แม่นหมอเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลซื่อๆอันเพิ่นให้เกียรติเพิ่นว่านั่นนี่ล่ะอ๋อบางทีก็อันอันอันเอ็งไป ล้างโทนส้มคัดส้มอยู่กะ ก็จักเว้าหมออยู่เออเราเฮ็ดงานอยู่โรงโรงพยาบาลก็ว่าหมอหมดแล้วบ่ว่า อันป้าเฒ่าก็เนาะอันเฮ็ดงานอยู่ อัน อยู่แผนกห้องแลบอยู่ห้องแลบเป็นตูดนิ้วตูดเลือดตูดอันนั้นเป็นผู้ซอยเพิ่นผู้ซอยเด็กน้อยเทคนิคเทคนิคเขาสิจบมาโดยตรงมหาลัย พวกป้านี่นะ ไปฝึกอบรมมาแล้วก็มาเป็นผู้ซอยมารับ รับสิ่งส่วนตนรับนิ้วรับอันเลือดที่พยาบาลเพิ่นเจาะส่งลงมาให้ทั้งขี้ทั้งนิ้วทั้งอันพี่เหลือเกาะเพิ่นว่านะ อันเสมหะเนาะขี้ไอขี้อ่างเพิ่นเลยมีเมิดครบอยู่ในห้องแลบสกปรกแต่ว่าก็ก็มีระบบการป้องกันที่ดีเนาะ อันความปลอดภัยในการทำงานแล้วก็อันที่เหลือก็ กันเสือกระทุ้งกระจายค่ะมันสิมีตู้ที่ ตู้มีฮูดมีอะไรตู้โควิดโควิดกันอยู่ในอันแผนกปลานี่ล่ะ จ้ะ นั่นแหละ นั่นแหละเวลา เวลาคุณหมอเพิ่นเจาะเลือดเจาะยางเนาะ เจาะเลือดเจาะยางพยาบาลนะคะ ก็ให้ความร่วมมือเพิ่นเนาะเจาะมาให้มันได้ปริมาตรที่เหลือผลเลือดเฮาก็สิได้ดีเออ หมอก็สิแปลวินิจฉัยถูกนะว่าเฮาเป็นหยัง อ่าความเข้มข้นของเลือดเป็นอะไรเหนียวเป็นอะไรขี้เป็นอะไร เบิ่งฮอดกระเพาะลำไส้ไปเลยแต่คนไทยเฮาบ่อยากตรวจขี้เนาะมันบ่อยากตรวจว่าซั่นทีแต่ฝรั่งเขาตรวจแล้วมันจำเป็นมากเลยนะอยู่ว่าซั่นเรื่องการตรวจอุจจาระทำไมคนไทยไม่ชอบ ไม่ชอบตรวจว่าซั่นเพิ่นว่า มาตรวจสุขภาพบางคนก็ว่าขี้บ่ส่งพอบ่ส่งเลยว่าซั่น ฝรั่งเขาจะลงงึดโอ้ยคนไทยคือบ่ตรวจขี้บางทีมันเก็บยากเขาเจ้านี่ล่ะว่านั่นนี่ล่ะเออนั่นแหละ อันตอนนี้เฮ็ดพี่เหลองานพี่เหลอว่าซันว่าซันเฮ็ดงานโรงพยาบาลมีอยู่แผนกหยังเงินเดือนเท่าใดหลายปานใดโอ้ยเงินเดือนของผู้ซอยก็บ่ได้หลายเด้อ อันได้แน่ก็กับโอดพงโอทีเนาะบ่ได้หลายบ่ได้หลายเพราะ อาศัยอันไต่เตาเขาจะว่าไต่เตาขึ้นเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะ ถ้าบ่คือจบมาโดยตรงจบมาโดยตรง เด็กน้อยเด็กน้อยก็คือจ้าคือหมู่นี่แหละประมาณนั้นค่ะมันข้าราชการตำรวจก็ได้ อันเด็กน้อยจบในร้อยมาก็ได้เป็นหัวหน้าก็คือประมาณปานี่ก็เป็นเทคนิคการแพทย์ ปาก็คือประมาณจ้าจ้าเท่าๆคนหนึ่งนั่นแต่ได้เรื่องงานเขาเจ้าก็เป็นคนดูแลเฮาเนาะ แต่ว่านอกนอกจากระบบงานก็ เขาก็เอิ้นป้าป้าให้เกียรตินะเด็กน้อยนิสัยดีจ้ะ ส่วนมากก็จะมาจากมหิดลจุฬา เด็กน้อยอยู่ในแผนกว่ามาทุกสารทิศนั่นแหละหัวหน้าเพิ่นรับมานะ เขาก็จะมีข้อสอบให้เบิ่งกล้องเฮ็ดข้อสอบเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เฮ็ดข้อสอบมีความอดทนต่อแรงกดดันหรือเปล่าว่าฉันข้อสอบข้อหนึ่งว่า คุณให้กี่เปอร์เซ็นต์ของคุณว่าสักก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ให้เลือกเอาคุณมีความกดดันอยู่บ่ว่ากดดันหยังกดดันต่อคนไข้รอผลนั่นเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะชีวิตของคนเฮ็ดงานอยู่ในโรงพยาบาล มันจะมีความกดดันบางคนบอกว่าวิเฮ็ดงานอยู่ห้องแอร์สบายสิตายป้าว่าซั่นอันลุงผู้หนึ่งเพิ่นน่ะตากแดดออกไปทำงานนะ เธอน่ะอยู่อัน อยู่ห้องแอร์สบายสบาย บ่เมยว่าซั่นบ่เมยแนวใดมันมันเครียดมันเครียดในหน้าเฒ่าก็ลุงเหิมแล้วนี่บอกอย่างนี้นะ หน้าก็เฒ่าอยู่นี่เฒ่ามันเครียดมันบ่คือมันบ่สบายใจ ทนต่อแรงกดดันว่าอย่างนี้แหละนะ เอาคลิปนี้ก็มาบอกมากล่าวเนาะว่าป้าเฒ่า เฮ็ดงานอยู่ศิริราชได้เงินเดือนหลายบ่ว่าซั่น แต่พออยู่พอกินพอเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าถูๆไถๆพ่อแม่พี่น้องเออ ได้ลุงเหิมสอย คำอันอาแต่ผู้เดียวก็บ่ไหวคือกัน นั่นแหละค่ะ บางทีเอ่ยสอยอยู่สกลก็สอยให้เราขายเข้าแล้วก็ให้ลูกปลาบอก <laughs> นั่นเองแหละเว้ย เขาก็เจ้าก็ว่าแบบนั้นล่ะ อันสบายดีอยู่นี่ก็สวัสดิการก็ดีอยู่ได้หยุดได้พักร้อนเออสุดกับฟรี หอพักบ่ฟรีเพราะว่ามีครอบครัวแยกออกมาบ่คือฝ่ายการพยาบาลพวกหมอพวกอะไรเขาสิให้หอพักฟรีให้แต่คิดแต่ค่าหนำนะประมาณนี้ลูกสาวป้านะว่าคิดแต่ค่าหนำค่าหนำค่าไฟเอ่อค่าหอฟรีเออประมาณนั้น คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ถ้ามัก ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ป้าเฒ่าหน่อยเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะว่าว่าผู้ไทย อี พี สามจะคุยเรื่องที่เหลือ ค่ะติดตาม โม้ทุกเรื่องเลยค่ะสวัสดีค่ะ บาย